สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมซากุระอีกแล้วนะคะ ต้นนี้ดอกสีขาวนะคะ ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆ มันก็มีกลีบ ซ้อนกันนะคะ สวยงามมากค่ะ กลีบซ้อนกัน ก็จะมีแบบ เขากำลังแก่เขาก็จะ ออกเป็นสีชมพูอ่อนด้วยค่ะ สวยมากเลยคุณผู้ชม สะท้อนแสงค่ะด้านนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราเดินมามุมนี้ โอเคเพื่อน มาด้านนี้ถึงจะเห็นชัดเนาะ ค่ะตอนที่เขาจะเริ่มเหี่ยวเนาะเขาจะกลายเป็นสีชมพู ชมพูอ่อน ตอนที่บานเต็มที่นี่เป็นสีขาว มันมีสองเชื้อนะ สีชมพูกับสีขาวผสมกันเนาะ ค่ะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะที่เขาเขียนไว้ เจ้าหน้าที่นะคะที่มาปลูกนะคะ คือต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆ อยู่ในซอยที่บ้านนี้แหละ ชมรวมๆนะคะเพื่อนๆ สวยไหม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกับการชม ซากุระนะคะซากุระนิวซีแลนด์ค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกฤดูสปริงนะคะใครต้องการจะมาเที่ยวนะคะขอเชิญเลยนะคะ ภาคใต้นี้สวยงามมากอากาศกำลังดี เริ่มจะอบอุ่นนะคะแล้วก็ยังมีหิมะให้ชมอยู่นะคะ ถ้าจะมาเล่นสกีก็ยังมีอยู่นะคะบางจุดนะคะมีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วย ขอบคุณทุกท่านค่ะขอให้โชคดีมีความสุข ในการทำงานวันสุดสัปดาห์นะคะสวัสดีค่ะบาย